คลิปกินกาแฟก็พามากินแต่กาแฟเนาะค่ะเนาะ <laughs> สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะดื่มกาแฟอันนำกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็สบายดีกันเมื่อทุกคนแม่นบ่ค่ะคือมีแต่ความโชคดีเด้อจ้ะเด้อเอ็ดแต่ก็ประสบความสำเร็จนำชีวิตค่ะอันบ้าอากาศมื้อนี้มีหลายฤดูอ่ะแดดก็น่ะโผล่ออกมาจากอันก้อนเมฆฝนก็ตกลินเนาะค่ะเนาะลมพัดเบาๆอากาศข้างนอกก็หนาวเย็นนะคะอากาศหนาวเย็นสินี่คิดฮอดสมัยย้อนยุคเนาะค่ะเนาะสมัยเอ้ยตุ๊กตาเป็นสาวอ้อๆ <laughs> หอบเสื่อหอบปันผ้าห่มหอบหมอนหอบสาดเนาะค่ะเนาะไปนอนอันนอนเบิ่งหมอลำค่ะหมอลำซิ่ง <laughs> คนบ้านนอกเนาะค่ะเนาะสมัยอันนี้เอ้ยยังคิดไปดอกค่ะหมอลำซิ่งหมอลำมันมันก็มีหลายคณะเนาะค่ะเนาะแต่ละปีก็ทางงานวัดเพิ่นสิจ้างมาแม่นบ่ค่ะงานวัดจ้างมาแล้วก็ลางเทื่อก็งานเอ็ดบุญอันคนนำบ้านเนาะค่ะเนาะเพิ่นจ้างมาแล้วก็ปิดถนนเนาะค่ะแล้วก็ไปกินข้าวแลงแล้วก็หอบเสื่อหอบหมอนหอบผ้าห่มค่ะไปนั่งนอนเบิ่งลางเทื่อบางเทื่อบ่ได้เบิ่งซะค่ะไปนอนไปนอนเฝ้าหมอลำ <laughs> ไปนอนเฝ้าหมอลำอยากไปเบิ่งหลายนอนหลับพุ่นน่ะค่ะ <laughs> สมัยนี้พั่นบ่มีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเป็นอันมันก็มีมั่งแต่ว่ามันบ่ได้คือย้อนสมัยก่อนว่างั้นเถอะปะสมัยก่อนมันนั่งกันเต็มเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้ถ้าว่าจัดงานวัดงานแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็จ้างมาคือกันเด้อค่ะแต่ก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งว่างั้นเถอะปะสมัยเอ่ยเตอจำได้อันคุณอันแต่ก็คุณแม่อังคณาคุณชัยเนาะค่ะเนาะหมอลำดังสมัยนั้นสาวอุบลรอรักค่ะ <laughs> มักมักเอ้ยตุ๊กตาสาวอุบลรอรักของอันคุณแม่อังคณาคุณชัยกับคุณแต่ก็สบายแพรบัวสดเพิ่นก็มีเพลงมาเนี่ยก็แล้วก็คุณแม่บานเย็นรากแก่นเนาะค่ะเนาะคุณแม่บานเย็นรากแก่นเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เป็นอาจารย์หมอลำโดยตรงว่างั้นเถอะปะมีการออกทีวงทีวีที่เอ้ยไปเห็นนั้นแต่ของคุณอังคณาคุณชัยนี่เพลงสาวอุบลรอรักดังระเบิดเลยค่ะสมัยนั้น <laughs> ดังอีหลีนะคะดังดังดังอันคนร้องเนาะค่ะเนาะคนก็เอาไปร้องอันลอกเลียนแบบเพิ่นกันเยอะเด้อค่ะก็ดังกันเกือบทุกคนว่างั้นเถอะปะเพราะมันเป็นดนตรีที่ว่ามันเป็นเพลงที่ร้องง่ายหมอเพลงหมอลำมันนะคะหมอลำอันเป็นเพลงลูกทุ่งหมอลำเนาะค่ะเนาะแล้วก็เพลงอันลำเตยแม่นบ่ค่ะอันลำเตยก็มีหลายคนนะคะโอ้ยอันคนดังๆก็มีเยอะเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คันเฮาบ่ค่อยไปอันบ่ค่อยเข้าไปเบิ่งมันก็เลยบ่ค่อยอันเห็นเนาะค่ะเนาะมันก็มีอันหมอลำอยู่เยอะแยะนะคะที่ว่าเพิ่นดังอยู่เพิ่นดังอันนั้นอยู่เอยก็ว่าเพิ่นน่ะอันเอยตุ๊กตาว่าเพิ่นก็น่ะอายุเยอะแล้วล่ะค่ะคุณแม่อันอังคณาคุณชัยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็น่ะสาวงามเด้อค่ะสมัยนั้นมาลำอยู่เนาะค่ะเนาะมาอันคณะหมอลำแม่นบ่ค่ะมากันเป็นรถอันรถบัสใหญ่ๆนะคะ <coughs> เป็นคอนวอยเนาะค่ะมาเนาะสาวส่ำน้อยก็ไปเบิ่งล่ะค่ะเพิ่นก็แต่งตัวสะโอนเพิ่นว่างั้นเถอะปากนิดจมูกหน่อยอันมือไม้ก็อ่อนช้อยอรชรเนาะค่ะเนาะเสียงก็ม่วนว่างั้นเถอะ <laughs> เพลงก็ดังล่ะค่ะม่วนออกมานี่ก็คนถูกใจชอบใจเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้มันก็ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแม่นบ่คะกับลางเทื่อคิดหาบรรยากาศย้อนยุคเนาะค่ะเนาะรุ่นอินโนเซนต์เอ้ยว่าเอ้ยตุ๊กตาว่ารุ่นอินโนเซนต์อันมันก็เป็นความเบิกบานเนาะค่ะเนาะอีกแบบนึงแล้วถ้าได้ยินเพลงสาวอุบลรอรักเนี่ยแล้วก็มันก็ทำให้อันย้อนเอ้ยก็ฟังเป็นบางครั้งเนาะค่ะเอ้ยก็บ่แม่นว่าฟังคุมื้ออันลางเทื่อคิดอยากฟังก็เปิดฟังซิก็ก็ม่วนไปอีกแบบเลยค่ะเสียงเพิ่นเนาะค่ะน้ำเสียงเพิ่นคนเพิ่นน่ะดังว่างั้นเถอะปะน้ำเสียงเพิ่นเปิดฟังมื้อเหลือเทื่อเหลือก็ถูกใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นอยู่นำล็อกของอันสเต็ปเอยว่างั้นเถอะปะอันนี้เว้าเรื่องหมอลำเนาะค่ะเนาะหมอลำผู้ชายก็มีอันพื้อค่ะปอฉลาดน้อยแม่นบ่ค่ะอันที่เพิ่นลำโอ้ยแม่เอ้ยตุ๊กตานี่มักขนาดค่ะพ่องปอฉลาดน้อยลำโอ้ลำโอ้ยเนาะค่ะเนาะเพิ่นอันเพิ่นเป็นรุ่นอันครูว่างั้นเถอะปะรุ่นหมอลำเพิ่นโอ้ยม่วนค่ะเสียงเพิ่นอันนั้นลำก็เป็นอันคล้ายๆการเขียนหนังสือเนาะค่ะเนาะเอ้ยมานั่งเบิ่งการลำเนี่ยค่ะม่วนเด้อค่ะถ้าไปฟังดีๆแล้วหั่นบ่ติคนเพิ่นติดเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ติดฟังลำลางสมัยก่อนแม่อุ้ยเอ้ยแฮ่งเต็กสมัยนั้น ฟังหมอลำเนาะค่ะเนาะ อันคนอันอีสานว่างั้นเถอะปะ หมอลำก็ตอนแลงๆเนาะค่ะเนาะ หลังกินข้าวแลงแล้วเทื่อเปิดวิทยุฟังพันหมอลำครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ พันลำมาฟังเป็นเรื่องเป็นราว หมอลำกลอนเนาะค่ะเนาะ มันก็หลายอย่าง บ่ได้ฟังหึงเลยเด้อค่ะเอ้ยก็ได้เว้าตรงๆบ่ได้เห็น เพราะว่าถ้าเมือบ้านก็ส่วนมากมันมันบ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะ มันบ่ค่อยมี ถ้าเป็นหมอลำก็เป็นเพลงเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เนาะ เป็นหมอลำเพลงก็เพิ่นก็ มันก็เปลี่ยนยุคไปเอ้ยว่าตามอันสมัย ของคุณแม่ชวีวรรณดำเนินเนาะค่ะเนาะ ก็เพลงม่วนเสียงนี่ เสียงเพิ่นจังอันเสียงหมอลำเนาะค่ะ เสียงเพิ่นเอื้อนเพิ่นตือหั้นโอ้ย เพื่อนน่ะได้มาเป็นหมอลำเนาะค่ะเนาะ เพื่อนน่ะร้องมาเป็นเพลง ทั้งๆที่มีแต่แคนเด้อค่ะ ลางลางเทื่อหมอลำนี่สมัยก่อนมีแต่แคน มีแต่คนเป่าแคนกับหมอลำเนาะค่ะเนาะ สองคนเท่านั้น แล้วจังมีอันกลองมีแต่เป็นดนตรีใหญ่ แต่ว่าถ้าเป็นลำนำบงนำบานที่ว่าเห็นทั่วๆไป มีแต่คนนั้นคนลำมันน่ะค่ะ คนร้องกับหมอแคน เอ๊ะสิจังอันคนฟังติดเจอเนาะค่ะ ลางคนไห้โอ้ไห้โอยเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็ได้ เพราะว่าเพิ่นลำม่วนเนาะว่าแล้วมันลางเทื่อฟังถูกเรื่องก็ไปถูกล็อกของคนก็ไห้ล่ะค่ะ ก็เพิ่นก็มีการบริจาคเงินเนาะ ก็เอาเงินอันเฮออันเป็นสินน้ำใจเนาะค่ะเนาะ ก็คล้ายๆอันร้องเพลงลูกทุ่งเสิร์ฟพวงมาลัยคือกันว่างั้นเถอะปะ เดี๋ยวนี้มันก็มีแต่ว่ามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็บ่แม่นว่าแต่ก็ไปตามแต่ละยุคเอ้ยว่าตามแต่ละสมัยก็ม่วนไปอีกแบบค่ะ แต่สมัยเอ้ยยังเป็นสาวเพิ่นหอบเสื่อหอบสาดไปอันนอนเฝ้าหมอลำเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปเนี่ยฟังอยู่เด้อค่ะเบิ่งอยู่เพลงสองเพลงเพิ่นลำอ้อยๆอ้อยๆขึ้นมานี่จักหลับไปก็เลยค่ะ ตื่นขึ้นมานี่ลางเทื่อแม่ไปปลุกว่าอีนางงั้นลุกลุกไปเมือ <laughs> บ่ได้เบิ่งซะค่ะ หอบสาดหอบเสื่อไปเฝ้าหมอลำ <laughs> เออเลยมานั่งคิดมึงคิดอยากหัว แต่ว่าก็มีความสุขนะคะที่เอ้ยใส่ให้ฟังนี่ คิดแล้วก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามัน รุ่นนี้รุ่นเด็กน้อยรุ่นนี้เพิ่นก็บ่ทำดอกค่ะ เพราะมันคนละรุ่นกันเลยว่า แต่ว่าแฮ่งใส่ให้ฟังก็เพราะว่ามันก็ม่วนๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหนังสมัยก่อนหนังขายยาเนาะค่ะเนาะ หนังกลางแจ้ง บ่ได้อ้อมผ้าอ้อมตัวเด้อค่ะ อันสายกลางแจ้งแล้วก็เพื่ออยากเบิ่งก็ไปอันหอบสาดหอบเสื่อไปเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็ขายยา ยาแก้พยาธิเนาะค่ะเนาะ ยาแก้ปงแก้ปวดก็ว่ากันไปว่างั้นเด้อไป สอดแจ้งค่ะลางเทื่อหั้น <laughs> เป็นสาววัยรุ่นก็ม่วนเนาะค่ะเนาะ ไป เพราะว่าเราอัน innocent ว่างั้นเถอะปะ หมดแล้วล่ะค่ะกาแฟก็ได้ จักเราคุยเตอฟังเอ้ยตุ๊กตาแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะก็ยังดีกว่าที่ว่ามีเรื่องคิดคิดออกแล้วก็คุย ลางเทื่อคิดบ่ออกก็นั่งจึ้งนี่ล่ะค่ะ ก็มีบางอันบางอันช่วงที่เอ้ยรินกาแฟมาแล้วเทื่อกินกาแฟไปแล้วหันหมดถ้วยซื่อๆบ่ได้ฮอดอัดลงซ้ำ แล้วก็มาเป็นรอบใหม่ล่ะค่ะถ้าว่าบ่ลืมก็ คำบ่จริงก็มีเรื่องคุยคุยจนนั้นลิ้นพันกันลางเทื่อ ลางเทื่อบ่มีเรื่องคุยก็ นั่งอันคุยเรื่องตะเลอนึกว่านึกน่ะอันนึกตัวผู้เจ้า คุยเรื่องตะเลอดีเนาะว่าบ่ออกซ้ำคิดบ่ออกก็จนหมดถ้วย เว้าเรื่องอันข้างนอกเนาะค่ะเนาะบรรยากาศข้างนอกหนาวเย็น ข้างในอุ่นๆอันแต่ก็เว้าตามภาษาเอ้ยไปก็เอาไปมาหมดถ้วยแล้วก็ <laughs> กาแฟหมดถ้วยแล้วก็ไปเพื่อไปมันเด้อค่ะ <laughs> ก็นึกขำอยู่เด้อค่ะตัวผู้เจ้าก็ได้อะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมันเป็นคลิปสบายๆคลิปแม่บ้านแม่นบ่ค่ะก็คำผู้เหลือเข้ามาก็อยากแฮปปี้ก็อยากจอยกันก็มาค่ะมาอันกินกาแฟกับเอยเนาะค่ะเนาะก็ง่ายๆสบายกันว่างั้นเถอะปะ คำช่วงเหลือคิดออกมีเรื่องเว้าก็คุยให้ฟังค่ะคำบ่มีเรื่องเว้าก็นั่งจึ้งเคยเว้าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็เอยตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณหลายๆที่เพื่อนๆเข้ามาแฮงนำเอยค่ะแต่ละมื้อ ว่าฟังเอยเว้าภาษาญ้อให้ฟังเนาะค่ะเนาะเราเว้าเราน่ะเว้าเตอเอยตุ๊กตามื้อนี้เราน่ะเว้าหลายอยู่บ่ว่างั้นเถอะปะ คิดว่าเว้ายายเว้าหลายเนาะค่ะเนาะก็เป็นของหลานสาวน้อยแล้วค่ะยายเว้าหลาย <laughs> ขึ้นแล้วก็อยากหัวนะคะตัวอัน เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ อันมามาอันทาก็ยายอัดคลิปอัดยายบ่อัดจักเทื่อยายมัวมัวแต่เว้าเว้าแล้วเว้าอีกเว้าแล้วเว้าอีกจนมันบอกว่าเอามือนี่จิ้มๆไปแล้วก็ อัดเลยเพราะว่ากดสีแดงๆแล้วก็อัดแล้วก็เว้ามันบอก เอ้ยแล้วขึ้นอยากหัวค่ะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะอ่ะก็ม่วนๆค่ะตามสไตล์เอ้ยเนาะจ้ะเด้อก็คือเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีเมื่อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะแล้วก็ผู้เหลือเป็นไข้ก็เซาไวๆเนาะค่ะเนาะคำผู้เหลือมีเวลาก็แต่ละมื้อก็เข้ามาแฮงนำเอยค่ะนิดๆหน่อยๆพอพอเฮอได้หัวเราะกันว่างั้นเถอะปะหัวเราะหนึ่งครั้งอายุยืนไป เจ็ดปีแม่นบ่คะแม่นบ่ หรือว่าเว้าผิดเว้าถูกอยู่นั่นเนาะค่ะเนาะหัวเราะหนึ่งครั้งอายุ ยืนไปเจ็ดปีแม่นบ่คะจักจริงบ่จริงนะคะก็เว้าตามอันที่ว่าเราเคย ได้ยินได้ฟังมาเนาะค่ะเนาะอ่ะกาแฟหมดถ้วยแล้วก็ พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ